SEAL XR กับ KIKU XR 2 รุ่นนี้ต่างกันยังไง โอเค เรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับ เป็น SEAL XR ตัวนี้เป็นมีดที่ออกแบบมาให้กับเจ้าหน้าที่ เพราะว่าอะไร 1 ตัวนี้มีขนาดที่เต็มไม้เต็มมือ 2 วัสดุตัวมีดนี้ตัวด้ามทำจาก FRN Polymer ทำให้จับกระชับมือแล้วก็ไม่ลื่น ส่วนระบบเปิดปิดตัวนี้เป็น flipper ทำให้เปิดปิดง่ายทำให้เวลาเจ้าหน้าที่จะใช้งานก็สะดวกแม้กระทั่งเราใส่ถุงมืออยู่ก็ตามทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้นิ้วเลย ก็คือเปิดปิดได้ด้วยมือเดียว โอเค ส่วนทีนี้วัสดุตัวที่ทำใบมีด ตัวนี้เป็นเหล็กชื่อว่า CPM S35VN แข็งแรงค่อนข้างสูง แต่ข้อดีของเหล็กตัวนี้ก็คือเราสามารถลับคมขึ้นเองได้ หรือว่าดูแลความคมได้ แม้กระทั่งเราอยู่ในงานภาคสนาม ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะ ดูแลรักษามันไม่ยาก ใบเรียบนี้เอาไว้ตัดเฉือนของที่มีความแข็งไม่มาก หรือว่าเหนียวไม่มาก ส่วนใบ serrate นี้เหมาะสำหรับการที่เป็นตัดวัสดุเหนียวๆ เช่นเชือก หรือว่าเถาวัลย์อะไรก็ตามสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ใช้งานภาคสนามมักจะเจออะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่องตัวด้ามกับตัวใบตัวนี้เป็น full tang ก็คือประกับกับใบมีดเป็นชิ้นเดียวกันยาวจนถึงก้นทำให้เจ้าหน้าที่ใช้งานได้จริงจัง แล้วก็ตัวก้นนี้สามารถเอาไว้ใช้เป็นอุปกรณ์ในการทุบ ไม่ว่าจะทุบหินหรือทุบของแข็งๆ ก็ใช้งานได้ง่ายสำหรับตัวที่ 2 นะครับ KIKU XR ซึ่ง KIKU XR ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาใช้สำหรับงาน outdoor โดยเฉพาะด้วยคุณสมบัติต่างๆ เรามาเริ่มกันที่ตัวด้าม ตัวด้ามตัวนี้เป็นไมกาต้า วัสดุไมกาต้านั้นก็คือผ้าฝ้ายหรือผ้าญี่ปุ่นเอามาอัดคู่กับสารโพลิเมอร์ต่างๆ เพื่อว่าให้ผ้านี้มีความแข็งแล้วก็มีความเหนียวทำให้ด้ามจับนี้เวลาเราเปียกน้ำหรือว่าเปียกเหงื่อ ยิ่งจับทำให้ผ้านั้นซับเหงื่อเข้าไป ยิ่งฝืดมือทำให้หลุดมือได้ยากมาก แล้วก็ตัวประกับด้านในของตัวนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งคาร์บอนไฟเบอร์มีความแข็งแรงเทียบเท่ากับเหล็ก แต่น้ำหนักเบากว่าเหล็กทำให้เวลาเราพกพาเข้าเดินป่า เรื่องน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญทำให้เดินป่าได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีดน้ำหนักเราเบาลง แล้วก็ส่วนตัวใบนะครับ ตัวนี้ตัวใบชื่อเหล็กว่า CTS XHP ซึ่งมีความแข็งแรงสูงมาก แล้วก็รักษาคมได้ดีมาก ส่วนตัวนี้เขาถูกเคลือบสารไคโอมาด้วย สารไคโอที่หมายถึงนั้นคือ ตอนเราตีมีด เราขึ้นมีดด้วยความร้อนแล้วเราต้องเอาไปชุบเย็น ซึ่งการชุบเย็นนั้นทำให้มันเกิดผลที่ว่า 1. มีดตัวนี้มีการรักษาคมได้นานขึ้น เพราะว่ามันเหนียวขึ้น แล้วก็ 2. เวลาเราใช้ทำอาหารในงานแคมปิ้งมันสามารถกันสนิมที่จะขึ้นกับตัวใบมีดได้ จึงทำให้ปลอดภัยเวลาเราใช้ทำอาหาร ตัวนี้สามารถใช้งานในงานแคมปิ้งไม่ว่าจะเป็นตัดไม้ เหลาไม้ หรือว่างัดหิน ใช้งานหนักๆ ไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถเก็บความคมรักษาความคมได้นานมากทำให้ทนทานที่จะใช้งานเดินป่าได้อย่างจริงจัง ไว้ใจมันได้เลยตัวนี้ โอเค หากท่านใดสนใจมีด 2 ตัวนี้นะครับ ตัว SEAL XR ราคา 8,000 บาท แล้วก็ตัว KIKU XR ตัวนี้ราคา 8,500 บาท สามารถสั่งทาง Facebook Line @ Shopee Lazada หรือเว็บ valortactical.com หรือใครสนใจอยากมาดูตัวจริงที่หน้าร้าน Valor Tactical ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม